สวัสดีครับผม มาดูภาพแชร์ธรรมชาติครับผม สิ่ง สวยงามครับผม ในแบบธรรมชาติครับผม นี่ครับผมฟ้าแลบ ครับผม ผู้ที่ชื่นชอบทางด้าน ดูฟ้าแลบนะครับผม ฟ้าแลบ ก็มีนะครับมี แลบอยู่อย่างเงี้ยนะครับผมประจำ ก็อยู่ใกล้ๆนะครับผม ถ้าอยู่แลบอยู่ใกล้ๆก็คงไม่กล้า ถ่ายนะครับผมดูท่าน่าจะพ้นระยะ เอาให้ดูแบบ ห่างๆนะครับดูห่างๆเอา ผม ก็อากาศก็สบายๆครับผม หลังฝนตก เออ ก็ แลบทาง ที่อื่นนะครับ น่าจะเป็นตรง อยู่แถวแถว ปลวกแดง ครับผม แถวซอยสิบสามครับผม ดูดูแล้ว แลบโอ้โห ผมก็ชื่นชอบนะ ดูภาพธรรมชาติ เข้าไปดูในช่องของพี่อ่า สารเนแชร์เว็บอยู่ สวยงามท่านถ่ายไว้ นี่ครับผม ไม่ใช่แสงไฟแสงไอสวนสนุกนะครับ ฟ้าแลบครับผม ฟ้าแลบครับผม แอบดูนู่นนะครับผม วาบวาบนะครับผม อ่ะ ให้ดูสัก สามสี่นาที ดูไปด้วยกันครับผม นี่ครับผม อ่าแลบอย่างนี้ก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ บางทีมันเป็นเส้นอันนั้น จะน่ากลัวนะอันนั้น วิ่งเป็นเส้นยังยังกับ อ่า ตัวพยาธิเลยนะ อันนั้นน่ากลัวนั้น ขีดซ้ายขีดขวานะอันน่ากลัว อันนี้แลบแลบแลบอย่างเงี้ยไม่ ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ ครับผม ดูกันครับผม ครับผม ครับผม เอาแล้วเนาะ โอเคเนาะนี่ โอ้โหยิ่งดูยิ่งสวยพี่น้อง นะ โอ้โห แลบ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 เลย ครับผม ขอบคุณนะครับผม love love ครับพี่ๆทุกท่าน I love I love thank you thank you my friend.